คำถามมีอยู่ว่าโรคฝีดาษลิง คืออะไร แล้วผลิตภัณฑ์ของบริษัทอยู่สุขนะคะ จะมีส่วนช่วยได้หรือไม่ ถ้าช่วยได้ควรทานอย่างไรคะคุณหมอคะ
ทันสมัยมากเลยนะครับฝีดาษลิงตอนนี้นะครับเขาพบแพร่ระบาดกันอยู่ที่แอฟริกานะครับแล้วก็บางส่วนของอเมริกาใต้นะครับยังไม่ได้เข้ามาที่ประเทศไทยแต่ตอนนี้ในสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่นะครับได้มีการประโคมข่าวตัวนี้เพื่อให้ประชาชนทั้งหลายแหล่ตื่นตัวเพื่อจะได้ระมัดระวังเพราะการแพร่เชื้อระบาดตรงนี้มันจะไปได้รวดเร็วและเราบางทีเราจะมองมันไม่เห็นฝีดาษลิงตัวนี้ชื่อก็บอกแล้วนะฝีดาษลิง เป็นเชื้อไวรัสนะครับเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งตระกูลเดียวกับโควิด สิบเก้า เลยนะครับแต่คนละสายพันธุ์กัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ใกล้เคียงกับโควิด สิบเก้า หรือเชื้อไวรัสตัวนี้เราไม่มีตัวอะไรไปตัวฆ่าตัวเชื้อไวรัสนะครับนอกจากก็ต้องทำร่างกายเราให้แข็งแรงตัวฝีดาษลิงตัวนี้นะครับเขาสันนิษฐานว่าแหล่งที่มันทำให้เกิดการติดเชื้อก็คือมาจากพวกสัตว์ป่า สัตว์ป่าโดยเฉพาะพวกตระกูลลิงตระกูลลิงนี่ก็คือมีทั้งคิงคองมีทั้งลิงอูรังอูตังมีทั้งชะนีมีทั้งลิงชิมแปนซีนะพวกลิงทั้งหลายแหล่นะครับที่เป็นตัวต้นกำเนิดของเชื้อไวรัสตัวนี้ และเวลามันแพร่เข้าสู่ผิวหนังมันอาจจะมาได้กับเรื่องของอากาศเรื่องของอาหารกับเรื่องของน้ำดื่มกับการสัมผัสกับคนที่เป็นโรคนี้ นะครับเชื้อโรคตัวนี้เวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราอ่อนเพลีย แล้วก็อาจจะมีไข้หรือไม่มีไข้แต่จุดที่มันจะไปฟักตัวก็คือแถวบริเวณผิวหนังของเราผิวหนังทำให้เกิดตุ่มอักเสบเหมือนกับเป็นฝีขึ้นมานะครับเป็นตุ่มตามตัวแล้วมันจะลามปามไปจากแขนไปสู่ลำตัวจากหน้าอกของเราไปสู่แผ่นหลังของเราจะลงไปลามปามไปที่ส่วนของขาของเรานะครับก็จะเป็นตุ่ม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 ขึ้นมาเลย นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อเป็นตุ่มไปถึงจุดหนึ่งปั๊บมันจะแตกโผล่ออกมากลายเป็นแผลชื้นแฉะแล้วก็เกิดการอักเสบติดเชื้อตัวอื่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับนี่คือฝีดาษลิงณเวลานี้ได้ข่าวว่าทางองค์การอนามัยโลกก็ได้รับรายงานตัวนี้แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ยังพยายามจะติดตามการเคลื่อนไหวของ เชื้อตัวนี้แล้วก็อาการป่วยของที่นี้กับปริมาณของคนป่วยจากชาติต่างๆทั่วโลกรวมทั้งทาง เวชภัณฑ์นะครับนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหยุกยาก็กำลังคิดหาตัวยาที่จะมาแก้ไขรักษาตัวฝีดาษลิงนะครับ หมอโคสิตก็ยืนยันตรงนี้เลยนะครับเพื่อเรากันไม่ให้เกิดฝีดาษลิงตรงนี้เพราะเราไม่รู้เรามองมันไม่เห็น ว่ามันจะมาได้ยังไง การทำร่างกายให้อบอุ่นการทำร่างกายให้แข็งแรงเอาไว้เป็นจุดสำคัญที่สุดที่จะห่างไกลจากฝีดาษลิงนะครับเพราะนั้นการทานวียองเซ่ก็ดีการทานโฮเกรนก็ดีการทานข้าวนึ่งอยู่สุขก็ดีนะครับสามตัวนี้กับการดื่มน้ำให้มาก พักผ่อนให้เพียงพอและอย่าไปกังวลกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนเกินเหตุ แล้วก็ให้ขับถ่ายอุจจาระอย่าปล่อยให้ท้องผูกนะท่านจะห่างไกลจากโรคนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็โรคนี้คงจะต้องติดตามต่อไปนะว่ามันจะแพร่ระบาดมาทางทวีปเอเชียของเราหรือเปล่าหรือจะเข้ามาประเทศไทยหรือเปล่านะครับก็เราก็รู้เป็นข้อมูลและระมัดระวังเอาไว้ทำตัวให้แข็งแรงไว้จะได้ห่างไกลจากโรคนี้ครับขอบคุณครับ